ทุกคนทุกคนทุกคนเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วเมื่อกี้นะพี่กูไปซื้อแมคโดนัลล์มานะแล้วก็ได้ยินว่าคือมีคนอ่ะเขาเจอปีศาจรถไฟที่ร้านแมคโดนัลล์เฮ้ยมันจะน่ากลัวแค่ไหนอ่ะปีศาจรถไฟงั้นเหรอมันจะเป็นปีศาจอะไรนะเราอ่ะจะต้องบินโดรนพิสูจน์กันนะคะแต่ก่อนจะไปบินโดรนนะขอกินก่อนคือตอนนี้หิวมากเลยทุกคนแมคโดนัลล์เนี่ย ทำไมมันยงแบบนี้ล่ะ ขอไม่พอก่อน แล้วเราไปบินโดรนปีศาจรถไฟที่ร้านแมคโดนัลล์กัน มาเลยทุกคนตอนนี้นะคะเราโดรนของเรานะคะอยู่หน้าร้านแมคโดนัลล์เรียบร้อยแล้วอุ้ยคือเรื่องแบบนี้นะเรื่องกินมันก็เรื่องสำคัญนะคะแต่เรื่องล่าปีศาจเนี่ยคือแบบไว้ใจเราเพราะว่ามันสำคัญกว่านะทุกคนโอเคตอนนี้หน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ยังมีคนเต็มร้านอยู่เลยอ่ะคนหายไปไหนเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเขาจะรู้ว่าปีศาจมันกำลังจะมานะนี่แหละนี่แหละทำถึงเดี๋ยวเรามาบินโดรนตามแล้วว้าย นี่มัน รถปีศาจรถไฟจริงด้วย รูปร่างหน้าตาแบบนี้ตัวสีแดง หลังดำมีขายาว มันคือ Choo choo Charles Choo choo Charles ก็คือปีศาจรถไฟที่มันหน้าตาแบบน่ากลัวมากทุกคนหน้ามันกลมๆนะคะแล้วขาวๆแล้วก็แบบตัวแดงๆอ่ะเฮ้ยโหดมากเลยเรามาดูกันคือมันมาจริงๆตรงแมคโดนัลล์ทุกคนไป เฮ้ย เฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันมาอยู่หน้าร้านเลยนะมันปูนปูนชัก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 วันนี้หน้าร้านเดี๋ยวเราตามหามันก่อนนะคะ ทุกคน คือตอนนี้พี่กูไม่แน่ใจนะว่ามันเหตุวัตถุประสงค์อะไรมันถึงมาอยู่ที่หน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะหรือว่ามันตั้งใจจะมากินแฮมเบอร์เกอร์หรือเฟรนช์ฟรายอะไรเราก็ไม่รู้นะคือแบบเดี๋ยวเราตามหามันก่อนนะคะอันนี้เป็นลานจอดรถเดี๋ยวเราจะบินโดรนตรงที่ลานจอดรถก่อนนะคะมีรถขับออกนี่ไงนี่ไงพี่กูบอกแล้วว่าเมื่อกี้รถมันเยอะมากมีคนเยอะมากแต่พอแบบว่าใกล้เวลาที่ปีศาจมันออกอะในเวลาแบบนี้นะคะคือคนอะเขาจะหนีกันเพราะว่าเขาจะไม่กินแมคโดนัลล์ตอนนี้แล้วมันเสี่ยงที่จะโดนแบบ Choo choo Charles เขมือบ มันเขมือบว้าย Choo choo Charles มันโผล่มาแล้วทุกคน <gasps> มันสวนกับรถเลย คือมันโหดมากคือมันสวนฟึบกับรถอย่างนี้เลยทุกคนหุยมันฉึกก็ฉึกก็ฉักอย่างนี้เลยนะโอเคทุกคนเรามาดูกันต่อ คือตอนนี้นะคะพี่กูโอ้มันมืดนะเนี่ยโดรนเรา เดี๋ยวนะอันนี้คือตรงถนนนะ คือรถไฟ Choo choo Charles เนี่ยคืออยู่หน้าร้านแม็กนี่ไงเนี่ยแมคโดนัลล์นะคะไม่ใช่ KFC นะคะ คือเขาขายไก่ทอดอร่อยมากแต่ว่าพี่กูก็ซื้อแบบเฟรนช์ฟรายมากินนะคะเบอร์เกอร์ด้วยเดี๋ยวเราตามหาก่อนนี่ไงคนขับออกไปแล้ว เฮ้ยเท่าที่ดูนะคือน่ากลัวมากเลยอะไอ้เจ้าไอ้ตัวเนี่ย พี่ครูว่ามันมาดีหรือมาร้ายไม่มาดีหรือมันไม่ดีมั้งเดี๋ยวนะเราดูนะอันนี้คือแบบ หรือมันตั้งใจจะมาปล้นร้านแมคโดนัลล์พี่กูก็ไม่แน่ใจนะคะ ไปทุกคนมาดูกันต่อ อันนี้คือร้านแมคโดนัลล์ด้านหลัง เมื่อกี้เราดูด้านหน้าแล้วเรามาอยู่ด้านหลังนะคะ จุดนี้นะคือเราไม่แน่ใจว่า Choo choo Charles มันจะอยู่ไหมอะแต่ว่าที่เขาพูดกันนะก็คือเวลานี้ตอนนี้ตรงนี้ เราไม่แน่ใจว่ามันมาทำไมแต่พี่กุ๊กมั่นใจอย่างหนึ่งว่ามันตั้งใจที่จะมากินแมคโดนัลล์ แล้วมันก็มาไล่คนแล้วก็ไล่เราด้วย โอเคเดี๋ยวนะมุมขวาเลยทุกคนได้ยินเสียงชึกชักชึกชักไหม ก็มันจะมีเสียงแบบชึกชักชึกชักปูนปูนอยู่แถวนี้อยู่นะ เฮ้ยถ้าเสียงแบบนี้นะมันจะเป็นเสียงรถไฟนะคะเฮ้ยไม่ใช่นี่เป็นรถยนต์รถยนต์ขับผ่านทุกคน เอ้า เฮ้ย ถ้า Choo choo Charles แบบพุ่งกับรถยนต์นี่คือแบบขีดหมู่เลยนะคะอันตรายมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะเรามาดูตรงลานจอดรถนะคะที่มีรถกำลังทยอยออกกันทีละคันสองคันนะคะ โอเคอันนี้เป็นจุดที่แบบว่าสั่งอาหาร drive thru นะแล้วก็อันนี้คือหน้าร้านนะคะเดี๋ยวเรากลับไปตรงหน้าร้านละ ทุกคนตอนนี้เรากลับไปที่หน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะ เฮ้ยป้ายอะไรอะ ป้ายบอกว่าให้ระวัง Choo choo Charles หรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า ทุกคน พี่ว่าอ่านไม่ออกสิมันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ด้านนอกเฮ้ยทุกคนเหมือนพี่มันจะได้ยินเสียง เหมือนรถไฟแฮะ เฮ้ยทุกคนมันเป็นเสียงไอพ่นน่ะใช่ไหมเรามาดูกันทุกคนด้านหน้าขอโอ้ย นี่มัน Choo choo Charles มันขับไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว เฮ้ยมันเป็นเสียงของ Choo choo Charles จริงด้วยทุกคนเสียงแบบนี้รอย Choo choo Charles ปูนปูนเฮ้ย เดี๋ยวนะ เราขับโดนเฮ้ยมันประจันหน้ากับเราแล้วมันก็ว้าวพุ่งใส่โดรน Choo choo Charles กินแมคโดนัลล์และกินโดรน